จะขอย้อนนำพระ สมเด็จวัดระฆังวรรณขาวยุคแรกๆที่เป็น พิมพ์ทรงลุงพุฒลำดับที่หนึ่ง ที่ผม ยังไม่ได้ กำหนดลำดับ เลขที่กำกับ ลงไปกับชิ้นพระ องค์นี้เป็นลำดับที่หนึ่งเป็นลุงพุฒขาวที่ มี มวลสารประกอบ ที่เป็นลักษณะของ ขี้ตะไคร่ใบเสมา ผสมอยู่ที่หลวงปู่ ทำในยุคแรกๆและพระยุคแรกๆของหลวงปู่สีสันวรรณขาวก็ออกจะเป็นขาวแบบนี้ ไม่ขาวแบบ ขาวนวลหรือขาวจั๊วะ แบบอย่างลำดับที่สองและที่ลำดับที่สาม